ได้อยู่มันมันพาดพิงหลายคนไง
อืม เป็น เป็นชื่อย่อค่ะติดติดเป็นชื่อย่อ
เรื่องรักสามเศร้าด้วยอะ
แล้วสัส
ทำไมหนูไม่เห็นมีบ้างเลยคะทำไมทุกคนดูแบบอันนี้กันจัง
เออเขากลัวเจกลัวกวงกลัวป่ากันหมดอะไม่มีใครมาจีบเนิร์ดเลย
ครับ
โถเอ้ย
อ่า
เออเราเล่นนะไม่เอาไม่เอา
นี่ไงเหนียวนี่ไง เหนียวกับเนิร์ดโอ้ชื่อเข้ากันดี
ฮะ นี่
ใจเย็นนะ
<laughs>
ตอนนี้หนูยกให้พี่เดี่ยวเป็นเป็นพี่ชายค่ะพี่ชายคนโปรดพี่ชายคนโปรด
พี่ชายคนโปรด
พี่ชายคนโปรด
โอ้ย
พี่ชายคนโปรดพี่ชายคนโปรดพี่ชายคนโปรด
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำให้ยังทน เริ่มไม
พี่ชายคนโปรด
่กี่หนนะคนใจร้าย
พี่ชายคนโปรด
อืมไม่ใช่คนโปรด
พี่ชายคนโปรดเยอะเลย
มา
สิบพี่ชายแล้ว
ใช่